สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ REATENING ฟังหนังสือดีๆ ได้ทุกที่แม้ไม่เวลาอ่าน วันนี้เรามาคุยเรื่องที่น่าจะโดนใจใครหลายคนนะ เรื่องการผัดวันประกันพรุ่ง
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่แบบใกล้ตัวมาก ๆ เลย
เรามีข้อมูลจากหลายแหล่งเลย ทั้งงานวิจัย บทความมาดูกันว่าจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่
ที่คนส่วนใหญ่ชอบคิดว่ามันคือความขี้เกียจ
ใช่ใช่ แต่จริง ๆ มันซับซ้อนกว่านั้นเยอะนะคำว่า procrastination เนี่ยรากศัพท์ละตินมันแปลว่าเลื่อนไปวันพรุ่งนี้ตรงๆตัวเลย
ใช่ค่ะ ประเด็นสำคัญจากงานวิจัยที่น่าสนใจอันหนึงคือ เขามองว่ามันเป็นการเลื่อนพฤติกรรม behavioral delay คือมันต่างจากเวลาเราประเมินตัวเองนะ เพราะบางทีเราคิดว่าเราไม่ได้ผัดวัน แต่พฤติกรรมจริง ๆ มันฟ้อง
เพราะหมายถึงการกระทำเล็ก ๆ น้อย ๆ มันบ่งบอกได้อย่างนี้เหรอ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วที่สำคัญคือ คนที่ผัดวันส่วนใหญ่น่ะ รู้ตัวนะว่าเลื่อนไปมันไม่ดี แต่มันอดไม่ได้
มีแนวคิดหนึ่งน่าสนใจมากเลยของ John Perry ที่เรียกว่า structured procrastination หรือการผัดวันประกันพรุ่งแบบมีโครงสร้าง
ทำสิ่งที่มันสำคัญรองๆลงมา เพื่อเลี่ยงงานใหญ่ที่อยู่ตรงหน้า
ใช่เลย หลักการก็คือทำ list สิ่งที่ต้องทำเรียงลำดับความสำคัญ แล้วใช้ประโยชน์จากนิสัยเลี่ยงของเรานี่แหละ ไปทำงานอันดับรองๆก่อน
เหมือนหลอกตัวเองนิดนึงไหมคะ
ก็น่าจะประมาณนั้น แพรรี่เล่าเรื่องตัวเองตอนเป็นอาจารย์ เขาเลี่ยงตรวจงานนักศึกษา
แล้วไปทำอะไรแทนคะ
ไปเล่นปิงปองกับนักศึกษา แต่กลายเป็นว่า เออ ได้ชื่อเสียงว่าเป็นอาจารย์ที่เข้าถึงง่ายไปซะงั้น
ฮ่าฮ่าฮ่าได้ผลดีเฉยเลย
มันก็ต่างจากการผัดวันแบบ passive นะ คือพวกที่ไม่ได้ตั้งใจแต่ทำไม่ได้สักที
หรือพวก Active ที่จงใจเลื่อนไปใกล้ๆ deadline เพื่อให้มีแรงกดดัน
ใช่ใช่ อันนี้คือการยอมรับนิสัยตัวเอง แล้วหาทางใช้ประโยชน์จากมัน
ซึ่งมันก็มีหลักฐานเชิงพฤติกรรมมาสนับสนุนด้วยนะเรื่องนี้ งานวิจัยเขาพบว่าคนที่คะแนนการผัดวันสูงๆเนี่ย มักจะแสดงพฤติกรรมเอาไว้ทีหลังในเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ประจำวัน
ยังไงล่ะครับ พอมีตัวอย่างไหม
มีค่ะ อย่างการศึกษาเรื่องบันไดเลื่อน คนที่เลือกจะยืนเฉยๆ บนบันไดเลื่อนแทนที่จะเดินขึ้นไปด้วย
อ่าฮะ
กลุ่มเนี้ยมีแนวโน้มจะได้คะแนนการผัดวันประกันพรุ่งสูงกว่า
โห แค่ยืนนิ่ง ๆ บนบันไดเลื่อนเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ หรืออีกอันคือเรื่องเวลาที่ชอบทำกิจกรรม อย่างไปยิมหรือเข้าฟังสัมมนา คนที่ชอบไปช่วงบ่ายๆหรือเย็นๆ ก็มีแนวโน้มคะแนนสูงกว่าคนที่ไปตอนเช้าตรู่
อ๋อ เพราะเลื่อนกิจกรรมไปช่วงหลังของวัน
น่าจะประมาณนั้นค่ะ หรือแม้แต่เรื่องง่ายๆ อย่างอาหารกลางวัน
อันนี้ยังไงครับ
คนที่เลือกซื้ออาหารกลางวันกิน แทนที่จะเตรียมมาจากบ้าน ก็มีแนวโน้มคะแนนผัดวันสูงกว่า
อื อันนี้ก็น่าคิดนะ เพราะการเตรียมอาหารมันต้องวางแผนล่วงหน้า
ใช่ค่ะ พฤติกรรมเล็กๆ พวกนี้พอสะสมไปเรื่อยๆ มันก็สะท้อนรูปแบบที่ใหญ่กว่า แล้วอาจจะส่งผลเสียระยะยาวได้ด้วย เช่น เรื่องการเงินจากการซื้ออาหารบ่อย
น่าสนใจมากเลย แสดงว่ามันแทรกซึมอยู่ในชีวิตประจำวันเราเยอะกว่าที่คิด
ๆ ใช่ค่ะ แล้วอีกประเด็นที่มักจะมาคู่กันเลยก็คือเรื่อง perfectionism หรือความสมบูรณ์แบบนิยม
อ๋อ พวกที่อยากให้งานออกมาเป๊ะ
ใช่ค่ะ หลายคนที่ผัดวันเนี่ยจริง ๆ เป็นพวกตั้งมาตรฐานไว้สูงมาก สูงจนแบบกลัวว่าจะทำได้ไม่ดีเท่าที่หวัง
ก็เลยเลื่อนออกไปก่อน
ใช่ค่ะ เหมือนใช้การผัดวันเป็นข้ออ้าง หรือเป็นกลไกป้องกันตัวเอง พอถึงเวลาจริง ๆ ก็บอกว่า เออ เวลามันน้อยทำได้แค่นี้แหละ ลดมาตรฐานตัวเองลงไป
เข้าใจเลย มันเหมือนการหาทางลงให้ตัวเอง
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แน่นอนว่าโดยรวมการผัดวันบ่อยๆ มันก็ไม่ดีเนาะ ทั้งเครียด งานไม่เสร็จ ประสิทธิภาพลดลง สุขภาพจิตก็อาจจะแย่
ใช่ค่ะ ผลเสียมันชัดเจน แต่การเข้าใจที่มาที่ไปกลไกเบื้องหลังมันก็สำคัญ
อืม
จริง ๆ การผัดวันนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่นะ มีมาตั้งแต่ยุคโบราณแล้ว นักปราชญ์อย่างซิเซโรก็เคยพูดถึงเรื่องนี้ไว้เหมือนกัน
โห มีมานานขนาดนั้นเลย
ค่ะ การที่เราหันมาสังเกตพฤติกรรมเล็ก ๆ น้อย ๆ ของตัวเองเนี่ย อย่างที่งานวิจัยเรียกว่า low level attributes เช่น การตัดสินใจเล็ก ๆ ที่จะเอาไว้ที่หลังในสถานการณ์ต่างๆ มันอาจจะบอกอะไรเราได้มากกว่าการตัดสินตัวเองไปเลยว่าเป็นคนผัดวันหรือไม่ผัดวันนะคะ
อย่างที่เพอร์รี่บอกว่าการใช้ structured procrastination มันก็ต้องอาศัยการหลอกตัวเองนิด
ใช่ค่ะ ต้องสร้างลำดับความสำคัญปลอม ๆ ขึ้นมาหน่อย
ๆ แล้วสุดท้ายอะไรคือสิ่งที่เราควรจะคิดต่อจากเรื่องนี้ล่ะ
อาจจะเป็นไปได้ไหมคะว่า การเลื่อนพฤติกรรมเนี่ยมันให้ความรู้สึกดีบางอย่างในระยะสั้น เหมือนเป็นรางวัลเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่ทำให้เราอยากทำซ้ำจนกลายเป็นวงจรไปเรื่อย
อ๋อ เหมือนเสพติดการเลื่อน
ๆ อาจจะนะคะ งานวิจัยในอนาคตอาจจะต้องไปสำรวจตรงนี้ดู การเข้าใจรูปแบบพฤติกรรมเล็ก ๆ ที่ดูเหมือนไม่สำคัญพวกนี้แหละค่ะ อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการรับมือกับการผัดวันประกันพรุ่งที่เราทุกคนก็คงเคยเจอมาบ้างไม่มากก็น้อย